สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิตภาพศรีน้อยกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สองโรงเรียนบ้านคอนสูง วันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่อง กาเจ้าปัญญา วันหนึ่งซึ่งมีอากาศร้อน นกกาตัวหนึ่งรู้สึกกระหายน้ำเป็นอย่างมาก มันจึงบินออกไปหาน้ำดื่ม เพื่อดับกระหาย ทันใดนั้น มันเหลือบไปเห็นเหยือกน้ำใบหนึ่งตั้งอยู่ไม่ไกล แต่มีน้ำเหลืออยู่ในเหยือกเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เจ้านกกาจึงอ้าปากของมันแย่ลงไปในเหยือก แต่ก็แตะไม่ถึงน้ำ เจ้านกกาพยายามผลักเหยือกน้ำให้ล้มลง แต่เหยือกก็หนักเกินไป เจ้านกกามองไปรอบรอบตัวมัน เห็นว่ามีก้อนกรวดอยู่มากมาย มันจึงรีบคาบก้อนกรวด แล้วหยอดลงไปในเหยือก ยิ่งหยอดกรวดไปมากเท่าไร ระดับน้ำก็ขยับสูงมากขึ้นเท่านั้น ในที่สุดระดับน้ำก็ขยับสูงจนเกือบถึงปากเหยือก คราวนี้เจ้าอีกาก็สามารถดื่มกินน้ำได้อย่างสบาย นิ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ต้องรู้จักใช้ปัญญาจึงจะสามารถแก้ปัญหาได้ ขอบคุณครับ